พาเพื่อนมาเมืองป่ากะเพราของยายทองจ้ะป่ากะเพราอยู่หม่องนี้เพื่อนๆมันเป็นหยังคือจังทนจังทานแท้ยายทองก็แปลกใจอยู่เนาะจ้ะเนาะ มึงดูจ้ะ เพียงคอยายทองจ้ะป่านี่ ดูนะต้นใหญ่ใหญ่สูงสูง เพียงคอยายทองแตกพุ่มดีเนาะจ้ะเนาะ ว่าเป็นหยังเขาคือปงเขาคือมียอดอยู่ตลอดทั้งปีแม้แต่หน้าแล้งตอนนี้ก็หน้าแล้งหน้าหนาวเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าเฮาเด็ดเขาเฮาเด็ดเขาจังสิ ซ้ำว่าเฮาได้ทำสาวเขาแบบนี้ไหมจ้ะ เฮาเด็ดเขาก็เกิดขึ้นมาใหม่มึงดูจ้ะ หมากก็หลายหลายยายทองบ่ได้มาแต่งออกนะจ้ะหมากหลายหลาย สรรพคุณของใบกะเพรานี่เด้อเพื่อนๆ แก้หวัดแก้ไข้ได้เนาะจ้ะแก้หวัดได้นี่เป็นหวัดคัดจมูก นี่เอาใบกะเพรานี่จ้ะไปย่องย่องแล้วก็ดมได้เด้อจ้ะ บัดนี้ถ้าเฮาเฮ็ดอัน ใส่อาหารผัดกะเพราอิหยังก็แล้วแต่มีประโยชน์มากมายจ้ะมันเป็นยา เป็นสมุนไพรน้ำเป็นสมุนไพรแก้หวัดแก้ไอเนาะจ้ะเนาะ นี่มันสิหอม ใส่ใส่แทนใบแมงลักได้จ้ะ ยามเฮาใส่แกงใส่อ่อมใส่แทนใบแมงลักได้เพราะว่ากินเขาจะแรงกว่า แรงกว่าแมงลักเนาะจ้ะเนาะยายทองกับมีหลายหลายเพื่อนๆอยู่ในสวนมีหลายหลายได้จ้ะ หลายคัก เก็บกินตลอดปีตลอดแล้งจ้ะหน้าแล้งก็เก็บกินอยู่นี่ บัดนี้ฟังทางนั้นเขาเหลียวเห็นน่ะบ่ได้ปลูกเพื่อนๆบ่ได้ปลูก สงสัยในเขาพัดไปเนาะจ้ะในเขาพัด ในเขาพัดไปตกตรงใดเขาก็เกิดขึ้น ให้เขาได้อยู่ได้กินจังซี่ไหมจ้ะ นี่ที่ยายทองพาเพื่อนมาเมืองนี่ก็บ่ได้ปลูกได้จ้ะเมืองนี้ก็บ่ได้ปลูกอันนี้เขาเกิดเองจ้ะเขาเกิดเอง มึงดูมองนี่เขายังมาเกิดเนาะจ้ะอยู่ข้างห้องขี้หมูนี่นี่ มีอีกต้นน้อยต้นนี้เขาก็เกิดเองได้นี่เพื่อนๆอันนี้ก็เกิดเอง อยู่ข้างห้องขี้หมูนี่เขาก็เกิดเองสรรพคุณมากมาย แก้หวัดได้นะจ๊ะแก้หวัดแก้ไข้ได้มันเป็นยาจ้ะมันเป็นยาสมุนไพรเวลาเขาเป็นหวัดคัดจมูกเวลาเขากินเขาถือกินนี่คันยายทองเป็นหวัดยายทองก็สิมาเด็ด มาเด็ด แบบนี้จ้ะ มาเด็ดแล้วก็ มาเด็ดยองจังสิเขากระดมจังสิแม่จ้ะมาเด็ดยอง นี่หอมหอม ความหอมขึ้นอยู่กับผู้มักเนาะจ้ะบางคนก็อาจจะบ่มักแต่ว่ายายทองมัก เวลายายทองเป็นหวัดยายทองจะมาดมมานี่แล้วก็มันจะโล่งโล่งจมูกเลยจ้ะนี่ ใบใบกะเพราเนาะจ้ะเนาะกะเพรา ผัดกะเพราหมูผัดกะเพราไก่ผัดอิหยังก็แซ่บจ้ะ นี่แหละจ้ะต้นบักไงอันนี้คือ ใบกะเพราต้นกะเพราอยู่นี่ได้สามปีแล้วเด้อจ้าบ่เคยเห็น หดน้ำก็บ่หดจ้าเพราะว่าสายยางยายทองมาบ่ถึงบ่ได้หดน้ำเขาก็อยู่ดีดีจ้าอยู่ ทนแล้งทนฝน ข้ามฝนได้มาสามฝนแล้วจ้าสามฝนแล้ว คงสิได้กินอีกนานต่อไปเนาะจ้ะเนาะ